กลับมาช่วงที่สองของกลองข่าวเล่าสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
อยู่กับน้องรุ้งเพชรแซ่เบน้องปูนาและผมสำราญรอดเพชรนะครับ
ค่ะ
รายการนี้ก็ทุกวันนะครับเวลาจริงในบ่ายสองโมงจนถึงบ่ายสามโมงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า วันนี้นี่เป็นการพิเศษนะฮะ
ก็เข้าก็จะประมาณบ่ายสองยี่สิบกว่าแล้วนะคะก็เลทไปนิด
เข้าเข้ามาก็เกือบสองโมงครึ่งแล้วนะก็กราบขออภัย
ค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงรายการให้ดีขึ้นแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี่
อืม
คิดว่าสักวันหนึ่งก็จะเอื้ออำนวยในการทำรายการให้ดีขึ้น
ค่ะ
อีกทางหนึ่งด้วย มาถึงเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ก็คือเรื่องนำมาขยายความกันเล็กน้อย กรณีทนายนกเขาหรือคุณนิติธรล้ำเหลือนิติธรล้ำเหลือ
ค่ะ
ทนายนกเขานะ
ค่ะ กลุ่มประชาชนคนไทย
ใช่ซึ่งเป็น กลุ่มที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละลาออกนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เมื่อวานมีกระบวนท่าในการเคลื่อนไหวคือไปที่โน่น คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งสำนักงานตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
ก็ไปยื่นหนังสือ เสนอให้กกตรวบรวมข้อมูล ข้อเรียกร้องของเขานี่
อืม
ให้ทำเรื่องยุบพรรค พลังประชารัฐ
ค่ะ
ยุบด้วยข้อหาอะไรนะ
อืม
ผมก็ดูตามเอกสารที่เขาแจกจ่ายสื่อมวลชนนะ
ค่ะ
นี่ทนายนกเขา นะ ในหนังสือมีอยู่ห้าแผ่นสามแผ่นหลังเนี่ยน้องปูนาท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นการกล่าวถึงเรื่อง ให้กกตเนี่ยยุบพรรคพลังประชารัฐ นะดูหนังสือหน่อยนี่นะ
เดี๋ยวจะมีเป็นภาพหนังสือนะคะ
เออ
เกี่ยวกับรายละเอียด
เป็นเป็นภาพหนังสือนะฮะนี่แหละครับ ก็ คือไปบอกว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ คุณธรรมนัสเนี่ยกระทำผิดประมวลจริยธรรมของสส ของประมวลจริยธรรมของสสและกรรมาธิการพศสองห้าหกสามหมวดหนึ่งข้อแปด ซึ่งกำหนดว่าสมาชิกพรรคและกรรมาธิการต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละโดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เป็นสิ่งสูงสุด ตัวหนังสือจะเล็กท่านผู้ชมอ่านไม่เห็นนะฮะผมจะอ่านให้ฟัง
อืม
อันนี้ด้าน ด้านด้านบนเออใช่นะฮะ แล้วก็หมวดสองข้อสิบอันนี้ประมวลจริยธรรมนะ กำหนดว่าสมาชิกและกรรมาธิการต้องรักษาไว้ซึ่งชื่อเสียง ของสภาและไม่กระทำการใดๆอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิ ของประเทศชาติและสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนี้ นะคุณนกเขาบอกว่ายังเป็นการกระทำที่ขัดต่อข้อบังคับ ของพรรคพลังประชารัฐพศสองห้าหกหนึ่ง ซึ่งเป็นพรรคการเมืองต้นสังกัดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในหมวดที่ แปด ส่วนที่หนึ่งข้อที่หกสิบ ซึ่งกำหนดว่าต้องถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวม ถ้าเราไปดูกราฟิกสักหน้าหนึ่งนะคุณไทย นะว่าด้วยข้อบังคับพรรคการเมือง ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะ มันจะมี นะเจอไหมฮะ
อืม
คล้ายๆว่านี่แหละฮะ คุณนกเขาบอกว่าเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยผิดเรื่องแบบนี้
ค่ะ
กรณีการตั้ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็น รัฐมนตรีเป็นเลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคค่ะ
เพราะข้อบังคับพรรคที่ไฮไลท์สำคัญก็คือบอกว่า ต้องถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
ต้องยึดมั่นหลักนิติธรรมและประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดี ของประชาชน และก็ไม่กระทำการอันใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง แต่การที่ตั้ง คุณธรรมนัสไปเป็นเลขาธิการพรรคแสดงว่าพรรคนี้
ค่ะ
ไม่ยึดถือข้อบังคับ ผิดนี่
อืม
ข้อกล่าวหานะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะเกี่ยวกับการยุบพรรคหรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
แต่คุณนกเขาบอกว่ามันเกี่ยว
อืม
นอกจากนั้น นะฮะ เนี่ยก็ ก็เท้าความว่าคุณธรรมนัสเนี่ย ไม่เหมาะสมยังไงตั้งแต่คดียาเสพติดนะที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม
ที่ออสเตรเลียที่โน่นนี่นั่นก็เท้าความอดีตมานะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ ก็โยงเข้าหา ในหน้าต่อไปก็คือโยงเข้าหากฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ที่เขาเรียกกฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญนะนะเวลาย่อจะเรียกว่าพรป พรปจุดนะฮะ
ค่ะ
คุณนกเขาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐนี่ ผิด มาตรายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวรรคแรก
อืม
ของพรป พรรคการเมือง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดวรรคแรกเขียนยาวๆนะน้องปุณาอ่านให้พอเป็น นั่นหน่อยสินี่นะ
เอาสักวรรคแรกนะคะ
เอาเอาเอาวรรคแรกอ่า
ค่ะสำหรับมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะคะพรรคการเมืองต้องมีคณะกรรมาธิการนะคะบริหารพรรคการเมืองเป็น
มีกรรมการ
อ่าขออภัยนะคะตัวเล็กนิดนึง <laughs> ขอขยับไปมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะคะพรรคการเมืองต้องมีคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายนโยบายและข้อบังคับของพรรคการเมืองมติที่มติของที่ประชุมใหญ่ของพรรคการเมือง รวมตลอดทั้งระเบียบประกาศและคำสั่งของคณะกรรมการ ซึ่งจะต้องกระทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังและซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน และต้องให้สมาชิกมีส่วนร่วมและรับผิดชอบอย่างแท้จริงในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองและคัดเลือกสมาชิกหรือบุคคลซึ่งมีความรู้ความสามารถซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรมจริยธรรมเข้าสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือตำแหน่งอื่นหรือเพื่อแต่งตั้งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อันนี้คือวรรคแรกเนี่ยจริงๆถ้าท่านผู้ชมเห็นเห็นว่ามีอีก
ค่ะ
อีกสามย่อหน้านะอีกสามวรรคนะ
ใช่ค่ะ
ย่อหน้าเขาเรียกย่อหน้าหนึ่งก็เป็นวรรคนะฮะ
ค่ะ
เอาอีกสักย่ออีกสักวรรคหนึ่ง
อ่าวรรคต่อมา
คณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองประกอบด้วยหัวหน้าพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคการเมืองนายทะเบียนสมาชิก
ค่ะ
นี่เขาเรียกนายทะเบียนสมาชิกนะและกรรมการบริหารอื่นตามที่กำหนดในข้อบังคับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วรรคต่อมาวรรคที่สามก็คือคล้ายๆว่ากรรมการบริหารพรรคเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
โน่นนี่นั่นประมาณนี้
ค่ะ
นี่นะฮะ คุณนกเขาประชาชนคนไทยนี่กลุ่มเนี้ยบอกว่าเนี่ยผิด มาตรา ยี่สิบเอ็ด
อืม
นะฮะ แล้วก็ผิดมาตรา สี่สิบห้า ของพรบพรรคการเมืองด้วย
ค่ะ
มาตรา สี่สิบห้า ว่าจังได นะ
มาตรานะคะที่ สี่สิบห้า เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะห้ามมิให้ค่ะพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการหรือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวนหรือคุกคามความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือกระทำการอันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ
ทีนี้ในหนังในหนังสืออันเดิมนะถ้าเราย้อนไปนะหนังสือ
อืม
สามสี่ แผ่นที่ว่านะ
ค่ะ
ก็สรุปไง คุณนกเขานิติธรบอกว่าดังนั้นการที่พรรคพลังประชารัฐได้มีมติเลือกและยอมรับ มติการเลือกร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งเคยต้องโทษคดียาเสพติดและถูกลงโทษจำคุกด้วย และต่อมาได้กระทำการฝ่าฝืน ต่อมาตรฐานจริยธรรม ซึ่งเห็นได้ว่าบุคคลดังกล่าวขาดคุณสมบัติด้านจริยธรรมของนักการเมืองเนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะฮะซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายอาญา
ค่ะ อืม
และก็เป็นการกระทำที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน นะเนื่องจากจุดๆๆหากปล่อยให้พรรคการเมืองที่จะต้องเสนอตัวแทนเข้ามาให้ประชาชนเลือกตั้ง และรับผิดชอบบริหารบ้านเมือง แต่ได้กระทำการที่ขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วก็จะทำให้บ้านเมืองไม่มีมาตรฐานทางจริยธรรมที่กำหนดไว้
ค่ะ
อันนี้แหละ
อืม
จึงเข้าข่ายที่จะต้องไปยุบพรรค
ค่ะ
การเมืองตามพรบพรรคการเมือง
ค่ะ
นะมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามเนี่ยโยงไปโน่นอีกนะขอดูหน่อยอ่า
ใช่ค่ะ
เก้าสิบสอง วงเล็บสามก็คือ เก้าสิบสอง วงเล็บสามใช่ไหม
เป็น เก้าสิบสอง วงเล็บสามนะคะถ้าวงเล็บสามนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการ
อ่า
กระทำการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบ นะคะวรรคสองมาตรา ยี่สิบ แปด นะคะ แล้วก็มาตรา สามสิบ แล้วก็มาตรา สามสิบหก แล้วก็มาตรา
อ่า
สี่สิบสี่ รวมถึงมาตรา สี่สิบห้า มาตรา สี่สิบหก มาตราเจ็ดสิบสองหรือว่ามาตรา
มันจะโยงไปที่
เจ็ดสิบสี่คือหลายมาตรามาก
หลายมาตรา แต่เอาเป็นว่าศาลตั้งต้นเนี่ยคืออันนี้ นะฮะ
ค่ะ
ศาลตั้งต้นคืออันนี้
อืม
ทีนี้ที่ให้ดูเนี่ยมาตราเก้าสิบสองที่ว่าเมื่อกี้นะที่น้องปูนาว่ามาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
คือขั้นตอนเนี่ยคือตอนนี้ถ้ากกตเขาตรวจสอบแล้วเออที่ร้องมามีมูลนะ
ค่ะ
เขาก็จะทำเรื่องเขาจะสอบสวนก่อนนะไต่สวนสอบสวน นะฝ่ายโน่นนี่นั่นนะ
อืม
แล้วก็ส่งเรื่อง ถ้าเห็นชอบนะ
ค่ะ
ให้ ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ชี้ว่า อันนี้แหละ สมควรยุบไม่สมควรยุบด้วยข้อมูลที่ไต่สวนมาที่รวบรวมมา
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้แหละมาตราเก้าสิบสองก็เลยเขียนไว้ตามนี้
อืม
เมื่อคณะกรรมการคณะกรรมการคือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะ มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น หนึ่งก็คือล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
สองก็ทำการอันเป็นปฏิบัติต่อการปกครอง แล้วก็ข้อที่สามนี่ต้องไปดูแยกย่อยอีกนะ นะฮะ ซึ่งต้องดูมาตรายี่สิบวรรคสองมาตรายี่สิบแปดมาตราสามสิบหก สามสิบ สี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบห้าเมื่อกี้ ที่เราอ่านไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าสี่สิบห้าที่ว่าขัดกับศีลธรรมอันดีเมื่อกี้เข้าข่ายไหม
อืม
รวมทั้งมาตราเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบสี่ นะฮะซึ่งไปดูต้องไปดูรายละเอียดอันนี้คือการอ่านกันตามกฎหมายตามหน้าไพ่ของกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายฝ่ายก็บอกว่า ยังไม่น่าจะเข้าข่ายแต่บางฝ่ายบอกว่าเออน่าคิดน่าจะมีมูล
ค่ะ
น่าจะเป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะ แต่หลายคนเนี่ยผมเห็นแล้วก็เขียนใน Facebook ซึ่งยังไม่อยากหยิบยกมาพูดกันตอนนี้
ค่ะ
วันนี้มาแค่ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ดูว่าทิศทาง วิถีคิดของกลุ่มประชาชนคนไทยของทนายนกเขานี่คิดยังไง
อืม
นะเพราะคุณนกเขาก็เป็นทนายความ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มีความ ซี้แหงกับหลายคนที่เป็นนักการเมืองอดีตรัฐมนตรี นะเขาก็น่าจะคงแลกเปลี่ยนกันมาบ้างมั้ง
อืม
คงไม่ได้คิดอะไรแบบเลื่อนลอย นี่ถ้าเรามองแบบกลางๆนะ
ค่ะ
ส่วนจะเป็นไปได้เป็นจริงแค่ไหนนั้นนี่ อีกนานพอสมควรทีเดียว
อืม
นะที่จะต้องตามไปดู นะกกตประชุมนัดแรกอาจจะยกเลยก็ได้ไม่รับเรื่องไม่เข้าข่ายที่จะรับไว้พิจารณา
อืม ค่ะ
ก็ได้ หรือบอกว่ามีมูล มี นะขอให้ เปิดการไต่สวนหน่อยรับฟังหน่อย
ค่ะ
ว่าจะมีมูลไม่มีมูลเข้าข่ายไม่เข้าข่ายอะไรประมาณนี้ อันนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นเรื่องของพูดกันแบบกว้างๆให้เข้าใจทิศทางสถานการณ์นะว่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณนกเขา ดำเนินการไปเมื่อวานนั้นคืออันเนี้ยเรื่องของการยุบพรรค
อืม ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับที่จะไปยื่นปปชนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ที่จะให้เอาความผิดทางจริยธรรมของท่านบิ๊กป้อมท่านบิ๊กตู่หรือคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม ใช่ค่ะ
นะ ซึ่งรู้สึกว่าปปชเองก็เคยมีมาตรฐานไว้แล้วเคยพูดไว้แล้วว่า นะ การจะเอาผิดตรงโน้นด้วยอ่านได้ เอาผิดทางอะไรจริยธรรมนะ
ค่ะ
ความผิดนั้นต้องเกิดขึ้นในสมัยที่กำลัง ดำรงตำแหน่งหรืออะไรกำลังอยู่ในบทบาทนั้นๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น เหมือนคุณปรินา
ใช
ไกร่ คุปที่โดนคดีเรื่อง
อย่าจริยธรรมไป
อ่าจากกรณีการลุกป่า
อืม ใช่ค่ะ ที่ทำฟาร์มไก่
จากข้อหาลุกป่า
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนั้นคือคล้ายๆว่าเรื่องกำลังเกิดขณะที่คุณปรินาก็ยังอยู่ในตำแหน่ง
อืม ใช่ค่ะ
ก็เลย เป็นเรื่องประมาณนั้น
อืมแล้วก็ออกจากตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ